สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีโมเพ,นะพื่นอนกันเะบิ้์สู่ขู่สู่คนเน้องเพียงเนาะพบพ่อกันกระป๋อบบจันอีกคือเก่าเด้อวันนี้เนาะเพียงเนาะเอา้าดิพบพ่อกันเมื่อนี้พี่น้องกรนะป๋อจันพาพี่พานอ้องมาพี่เด้อพี่น้องเไยบ้านของนอง oy, นะ้อนงเอโนยเนาะอ่านี่กระทั่งเข้าบ้านเพื่อนพี่น้องเอย่าบ้านอ่าคำสนุด๊ด บาสันพี่น้องเลยเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะวันนาเขตเด้ออ่ะก่อนคำคำแดงๆพี่น้องเลยเนาะสีคึ้มขึมอ่ามืดผ้ามืดพลพี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะอ่ะแกบาสันมาเมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะบาสันนี่ข่าวดีมาแจ้งทางอ่าน้องเพิ่อนบาสันพี่น้องเลยเนาะเมื่อก่อนนั่นบาสันมาหาพี่น้องเลยเอาข่าวสารอาหารแห้งมาให้เราเนาะแล้วก็มีพ่อใจดีพี่น้องเลยท่านหนึ่งเนาะอ่าเพิ่นอยากสดอยากช่วย เรื่องหลังคาให้เล่า่าสันพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าเฮือนของเล่านั้นยังบ่ทันมีอ่าสังกสีหรือว่าโครงหลังคาเนาะเพียงเนาะเอกะต้องขอขอบุญขอบคุณพี่น้องเลยทางพอใจดีอยู่พังต่างประเทศเนาะเพิ่นมอบมาบอสันมาประเมินเบื้องมือนี้พี่น้องเลยเนาะเพิ่นอยากมอบเป็นกระเบื้อง่าสันพี่น้องเลยเนาะเอาเพราะว่าเพิ่นเห็นทีมงานของพวกเขาเนาะแต่ละขู่แต่ละคนเห็ุเฮือนไห้ แต่ละครอบแต่ละครัวบ,บ่เคยว่าซั่นพี่น้องเบ่เคยเห็นใส่กระเบื้องจักคนเลยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เพลดูซิ่งสังฆสีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้ากะเพิ่อนอยากลองเบิง่งเนาะว่าสิเป็นไปได้บ่ถ้าเฮาใส่กระเบื้องเนาะกระเบื้องอ่ามุงมุงหลังคานี่แหละว่าซัน่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้ามันบ่แพงจนเกินไปเดอว,ว่ามันบ่ซิ้นเปืองจนเกินไปเพิ่นก็อยากอ่า สั่งให้น้องเพิ่นว่าสันเพิ่นมันจังบบห้อน่าสันพี่รองไยเนาะเอ้ากะก่อนอื่นเมื่อนี่พอจันต้องมาโอ้ลมกับสร้างเมืองก่อนพี่รองไยมันเห็ดได้บ่เนาะหรือว่าจังไดพราาพอจันทรงโมเดิร์นนี่เคยเห็นแต่ใส่แผ่นรูซิงพี่รองไงเนาะเออยังบ่กเคยใส่กระเบื้องจากเถื่อเนาะคว่เนนหน้าบ่หรือว่าคว่มันคงบ่หรือว่ามันสิเป็นจังไดพี่รองไงต้องทมทางสร้างเมืองก่อนเนาะอ่า ก่อนอื่นพี่น้องไงเข้าไปทักทายสบายดีทางครอบครัวของน้องแอน้อยก่อนเพื่อนเฮ็ดไปสัง่งอยด้ตอนคำคำนี่นะพีเพียงเนาะหนึ่งเขง่าหนึ่งน้ามดบ่เฮ็ดไปสั่งอยู่เข้าไปเบิง่งไปสมมน้ำกันอีกไปพี่น้องไงเนาะ,ะกะ็โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้พราจันกาอย่ท่หนาเฮือนนาซานเพิ่นแล้วพี่น้องไงสงสัยพลหากายุทธ์ตกเนาะพี่น้องเนาะ เออเพราะว่าถนนทางเข้ามาเนี่เปียกเปื้อนพี่น้องไงเมื่อนี้บาัจจาันท์กะได้มีโอกาสมาก,กับเบาเตียงเพื่อนพี่น้องไงเบาเตียงเพื่อนมาอัปเดตเฮือนน้องโบวศนะอ่าก็เลยมีโอกาสมาน้ำเพื่อนแล้วก็เข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องไงเมื่อนี้ปา๊าโตเนาะอันนี้ก็ดินทรงดินทรายอ่าเป็นจังไดงเลยพ,งงเมมเมพี่น้องเอ้ยใส่ดีเนาะอ่าโมเมนต์ไอ้างเพิ่นเมื่อเบแล้วบ่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ Oh. บ่เอ๊มาบุาทันสางซ้ำแบบนี้พี่น้องเลยอ่ากำลังโอ้เห็ดไปส่งอยู่นี่น้องอืมกำลังชิ้นหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำบ่สบายดีบสบายดีน,น้องหล่เนาอพี่น้องเลยโอ้เห็นกันอีกแล้วเออทางเขามาเปื้อนขนาดเน้องทางนี้มันไปทะลุหอดไซนี่ ทางด้าพลังลมนลมไฟก็ได้ไดยูหลุดนะเออกนี่ก็ได้ปกตินะอเดี๋ดยโดยมอดยได้่ี่ไปเที่ยวดยอาพี่น้องเลเนาะอันกำลังสีเฮ็ดกินยังเนาะมย่างเน่กินีมยกินซ้ำมือนี้เอายังเส่สูางนกินนาะมือนี้เนาะชื่อเพื่นชื่อไก่มากินเพื่อกินเองเพื่อนได้เพื่อกินเองเพื่อนเลย เพิ่นอืเพิ่นกับบูฮู้วันกับ,บฮู้อยู่วา่าเฮาโมมีเนาะเพิ่นกับหากินเองว่าสันพี่น้องเลยไปฮอดใส่แล้วเพื่อนเจ้าอีหละกน็นี่แหละการเกษตรกานแล้วเนา <c oughs> ะยังบ่ทัน <c oughs> ไปฮอดใส่ยู่พี่น้องเลยเห็นมือนั่นกับเสาสำราบป็นนี่คือเก่าเนาะเ <c oughs> มื่อนี้กับเสาสำราบคือเก่าพี่น้องเลยป้าเ <c oughs> <c oughs> ต๋อพี่น้องเลยนายยังกินแรงมือนีิโมมี่ยังโมมี่ยังซ้ำโดยเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็เพิ่นก็เลังเอาขี้ดินเข้าบ่

ต่อนี่ยต่อไม่ต่อตอกเนาะยังบอท่านกลนออกอยู่เพิ่นต้องเอาออกได้นี่เนาะเพราะว่าเฮาสิพังรถมันคล่ำบ่สันพี่น้องไงเนาะเออหองบ้าญ่พี่น้องไงสนุกเออใส่น้องันน้องเอ๋น้อยต้องมาพี่มึงยุต้องแหละพาไอยางมึงยุ่งหันบริเวณเฮือนเจ้าเนาะเออโดยอันขออนุญาตนิ้มหม่เจ้าหนึ่เดียบุคคลได้ยินเสียงเพิ่นพี่น้องไงเนาะเพิ่นเป็นคนบุคคลปากเนาะ เดี๋ยพี่น้องเลยอ่าปลูกเนาะาดังบักใหญ่ล่ะเห็ดนี้ได้สากดินสีเต็มบบดนี้ัเด้บ่เจ้าจะเอาดินมาใส่ใสให้มันเต็มอันนี้อ้ายเจ้าบ่เอาเข่าโดยโอ้พี่น้องเอ้ยอ่าอ้ายสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่แต่ละมื้อเนาะจักคนก็สร้างเพิ่น2 2คนโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ากับปลูกงานเมล็ดพันธุ์เพิ่นเอิ้นเนาะ ากะเทยาซัมมี่พี่น้องอันนี้หากะเทายังบบแข่งใช่ไหมบ่หากะเทะกินนี่ขนาดกะถามทางไอส้สร้างพลนมิอน,นันว่าเจ็ดเนาะเจ็ดคูณสิบสองว่าสันพี่ดังไงเพราะซ้ำกันกับเพื่อนของน้องเอิงเนาะน,ออน,น,น้องเอิงน้องก่อยน้องนุยแล้วอันนี้พี่ดังไงโอ้โดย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 ,โดยโอะอันส่วนไม้ละข้อง,งละข้ามีแล้วเนาะโดยออ๋มันสิพอได้เหลาได้กบไม้สมบูรณ์ละปวกโมเมนต์สกินเบิร์ดเลยไปจั๊กไปผ้าไอไปเบื้องยุกไม้ค่ะ เนาะอันนี้บ่โอ้ผูกไม้กองทั่มหัวทั่มหางพี่น้องเห้ยแต่ว่าเอ่อมันมันเป็นมันเพิ่นตากไม้ตากผลแล้วอันนี้เนาะโดยอ่อมันดำมันตัวหลอกตัวยังเบิดแล้วนี่พี่น้องเห้ยต้องได้กบได้ใส่ไม้เนาะอ่าที่โตพี่น้องเห้ยกองทั่มหัวอยู่ทางนี้เนาะแต่จักปีเลยล่ะนี่ก่นเอามาไว้นี่หลายปีเต็ม หลายปีแล้วพี่น้องเไยเนาะจนจนผูจนพังไปเลยเนาะโอ้กาสิพ่ออยู่เนาะถามบ่พ่อกัเอ่อจังว่ากันไหมเนาะอันว่าไมโครงหลังคาเนาะโอ้โดยโดยเพิ่นที่เฮ็ดจังห้องอีล่ะเพิ่นว่าอเฮ็ดสองห้องนอนเลยห้องเจ้ากับห้องไอ้เนาะห้องเมย์ได้撒เมย์บ่มี่แม่ก็นอนน้ำกันแม่ก็นอนน้ำกันมาสั่นพี่น้องเลย อ้าวเนาะไอ้เข้ามามหาเมื่อนี้พี่น้องไ้ไอมีพอใจดีทานหนึ่งเนาะอ่าเพิ่นอ่าอยากสดอยากชวยเจ้าอีหล่าเอ้ยอยากอ่าวยหลังคาเนาะเออเพิ่นว่าก็เลยให้นประจันมัมาถามว่าเป็นกระเบื้องสิเบิดประมาณเท่าไหร่พี่ว่าสันเนาะพี่น้องต้องถามช่างเนาะน้องบ่ฮู้เนาะโดี๋ยวเดียวเดยพี่น้องไงเจ้านี่บ่อันว่า ไปขอเกิบน้ำบ่อเตียงนะเดี๋ยวเอออยากได้เกิบตอนนั้นเนาะได้แล้วบ่ยี่ละได้แล้วได้แล้วโอ้โดยพี่นี่ได้คือกล้าไปขอน้ำเพิ่นหมูมี่บอกหมมีเกิบอืดโดย,โดยพี่น้อง,งนะเนาะอ่าก็เลยตามมาเบิง่งเฮือนเบิง่บงซานเจ้าเนาะก็เป็นแบบซี้เนาะด,ดีใจนําพี่น้องเห้กําลางังสิได้เฮือนหลังบ้านญ่เนานะเออ ใช่ป้าป้ายางมาพี่เสพพี่น้องไงเนาะหาเลาะเบิ่งอยู่นี่เด็กโคกเข่ากคกน้ำเนาะสร้างมาแล้วบ่โอ้สร้างมาแล้วเสพี่น้องไงลืมย่งก่อมาพอดีเลยพอดีเลยไอ้สร้างมาพี่มาพี่มาพี่ลองหล่ากันมาพี่คือกันเอากระป๋าใส่เนาะสบายดีไอ้สางสวัสดีเสือสีแดงประปาบแทบมือหนีเฮ้บ่อกาบน้ำแล้วหากระว่างตีนบางมือเมื่อบอ ่าเมื่อยัางโมโหเถือนช้ำจักนี่พี่น้องเลยเนาะ <c oughs> คนในบ้านนี่เนาะแแม่แล้วดูดพี่รองเลยอ่าคือมาเฮามาเมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะเฮาอยากมาถามเรื่องส่วนสังกสีเนาะส่วนหลังคาพี่น้องเลยอ่าแต่ว่าเพิ่นนั้นสิบเส่เฮ็ดคือหมูอ่าพอใจดีเพิ่อนโบประสงค์ออกน้ำพี่น้องเลยเพิ่นบอกให้ประจันมาถามทั้งสร้างว่าถ้าเฮาสิใส่เป็นกระเบื้อง ได้บ่เพื่อนวะเบืบ้องก็ได้ได้คือกันเนาะย<ด>ิ่งดีได้มันยินได้เนาะเออคือ่งยเงยเออสักสี่มันจะพูดว,ว่ามันวัดทรงมาเดินขนั้นเขาตัดเทิบขั้นตัดยอดแล้วมันบกเขาทรงเอาเทิบแล้วมันมันสวงามแต่ว่ามีเนอมันต้องเห็ดสั้นเนาะเออส่วนหัวมีแหละสามสิบเปอร์เซ็นต์เมนเมนเมนค่ะค่โค้งเล็กสัตว์ประกันโค้งไม้ในเห็ดมาหลายหลังเลยจะมีส่วนนะหัวตลอดหัวคู่ดังเนาะเออจะหัว แต่ว่าเป็นเกษตรด้วยความหมักของเงินของคนเนาะความหมักของงานส่วนบุคคลนําเพราะว่าแม่นยู่พี่น้องก่อสร้างเพื่อนของบริจันกับขนาดโค้งเล็กกับยังห้หัวเลยเนาะคันโมสร้างบ่อยหัวมันมันเทิบเนาะหนึ่งมาเนาะมันเทิบน้ำมันก็สิไหลซ่าเนาะซ่าแล้วจากซักซีนเนี่ยมันมันมันสิเป็นร้อยมันนี่เราต่อเครื่องกาบมันสิชนบุ้มมันบับลงไปเห็นไอ้น้ำไม่แบบบนละเอียดเท็จขนาดโค้งเล็กละเอียดมันระ่าด อยู <t <t ่ในสร้างนะต้องขึ้นกับสร้างเนาะมันมันเป็ดลายหลังอลไรมันประสบประการต้องมีบุญเทียนบันดาลหมดนนะกระเบื้องยังคักแล้วโดยกระเบื้องก็ได้เนาะไดอืมเพราะว่าบริจาคเห็นเฮือนบ่อเตียงกระเพิ่นใส่เพดงเพดานงามเรียบร้อยแล้วหัวอะไรพี่น้องเลยเนาะโอ้เสียคลองจะซื้อบริษันเนาะไม่ร้อยไม่งามได้อันนั้นกาเนาะแต่ว่าคือที่นี่บาดนี้พี่น้องเลยทาเห็ดได้เนาะมุงได้ให้ลองประเมินมาเบิ้ง มันสีบดจั๊กเพนมันสีใสลายซ้ำได้เหนะพี่น้องเไยเนาะของมาเดินนี่บ่แมนเพื่อเกาะทั้งข้างออกอีกแปดสิบเนาะอ่เพื่อคอนข้างคอนหลังคอนมันมีสอง่ว่ได้นี่เนาะโซ่ทั้งหลังทั้งหน้านี่อีกแต่ทั้งนั่นอีกนี่พี่น้องไงบดลายอยู่ได้ค่อยว่าเนาะประมาณสองร้อยสองร้อยเพนประมาณนี้แหละอืมเท่าพี่น้องเไย มันเป็นรถุดสิบล้อท่นบอกอยู่ละเกมาเนาะเนาะแต่ว่าว่าจันก็นยังบ่ทันฮู้แล้วคงราคาพี่น้องเไยเนาะเอามันแพงนะเท่าไรกระเบื้องนะพี่น้องเไยเนาะแต่ว่าทางผู้พอใจดีเพิ่นว่าอยากเห็นแบบใหม่ <c oughs> เห็นแบบว่าหลายลัลงแล้วว่าสันทีมงานของพวกเจ้าเห็ดเอ่เอ,เ,อเห็ดเฮือนให้แต่ละคู่แต่ละคนบ่เคยเห็นหลังคา <c oughs> กระเบื้องจ <c oughs> ักคนว่าส <c oughs> ันเพืองมีแต่สันคือสี่ได้เนาะ ยันว yeah, uh, yeah. ่า yeah. ม so, so, ันม hmm. hmm. oh. ีอ hmm. oh. ุปสรรคเห็ดยากเห็นยังไงนะยังง่ายเนาะง่ายคือกันง่ายพอเ่าวาดไตอกสังเกสีตัวนี้เนาะมีแต่เกาะเกาะมันใส้ซื้อกระเบื้องเลยพี่น้องเป็นหนีบเอามันกระดับมันมันกระเบือกอะไรก็ไม่ค่อง่ายบนนิดนึงเ่าเวห่ือว่ามันมันหนับประกันนะมันบบฮัวเนาะโบหัวแต่จัดซีเทอบ์เปนกระโบหัวซีเทอร์เป็นกระโบหัวโดยพี่น้องเลยอ่ะกะ มีแต่ว่าจังสั้นสันพี่น้องเไยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็นยังบ่ได้ส่งเงินส่งค้ำมาหรอกเพิ่นผ่าให้มาถามก่อนแหลกขาดถามันบ่เกินความเอ่อสามารถของเพิ่นนะเนาะถ้าบ่แพงจนเกินไปเพิ่นก็สิซอยว่าซั่นพี่น้องเไยเดี๋ยวให้ทางอ,อ้ายเมื่อประเมินเบิ่งก็ได้เนาะนอนคิดเบิ่งไรบึงกับคักเนี่จังโทรบอกว่าจันก็ได้เด้อเนาะพอดีเดี๋ยวว่าจันสิเอาเบอร์ให้เนาะโดยโดยโดยพอว่ายืนเดี๋ยวนี้ไรเดี๋ยวนี้ยันผิดพลาดเนาะ บ่พลาดปรเด็นนะบ่คอยพลาดบอกอะไรพี่แดงเนคือเน้นอนแท้สางกันเนาะรุ่นรุ่นบบประเมินว่าหลับเหมาพึ๊บเครื่องพอยก็ได้นะโดยหลายแล้วเออเพิ่นอนเพิ่นประสบการณ์ของเพิ่นนี่หลายแล้วเนาะก็เลยประเมินมาค่าว่าสองร้อยประมาณนี่แหละประมาณสองร้อยเนาะเออโดยโดยพี่แดงเนียเอ้าเดี๋ยวสิอ่าเมื่อถามทางหัาน่าเพิ่อนสกปรกแต่ก็สิแจ้งทางพอเพิ่นไปเด้ออดาเด้อ มือหนาสิมาใหม่เสเนาะโอ้หาก็ได้ซัมนี่เนาะเห็ด <H itt. S 2> หครีบดาวจะรออยู่ว่าจะเอาไม้ขึ้นแนะล้วมันดอดเอาไว้ขึ้นแล้วรอรอถ้าปุ่นจะดีอยู่เออได้ซัมมี่เลยสร้างก็ช่วยนะช่วยแบบว่าวัดใจเะก็อนะท็ดเอาเอาไม้ขึ้นซ่อมไม้ขึ้นเขาจะยันตัดขค้นว่านะโดยทำเงอนชิมาเอาไม้ขึ้นแต่ว่ายังขาดค่าสร้างบ่แม่แล้วโอ้หมวยค่าสร้างไม่ในมีแล้วเนาะ ค่าสร้างส่วนเห็ดโครงหลังคาเนาะเห็ดบดรึแหละเลี้ยรุดเอาเอาประเมินเป็นขั้นตอนก็ได้ไอ้โครงหลังคาไอ้ใช่เอาเท่าไงเนาะเฉพาะโครงหลังคาเปลี่มันเท่าไหรเฉพาะโครงหลังคาใส่หลังคายังไงเนาะหมื่นหกไมันช่ได้มทำัมสลกสลารหอบเลยแล้วเนาะหลังคาว่าไงเนาะหมื่นหกพันพี่น้องเลยเออเอาเป็นขั้นตอนแบบนี้ก็ได้เนาะถ้าสีเขา ป้าฉันเอาเบิดเลยเนี่ก็หงหอยเนาะมันยันหมมีได้มันนักได้พี่ตังค์ไงเนาะ <c oughs> <c oughs> เอาที่เราขั้นตอนก็นได้เนาะ <c oughs> โอ้ถ้าส่วนหลังคาเห็ดคงหลังคามุ้งสังกะสีหนึ่งหมื่นหกพันบาทเป็นเอาเนาะอืมเดี๋ยวคันมุ้งสังกะสีก็ตกประมาณหมื่นไปมันมันสีมันสีต่างกันแน่เนาะเอาเนาะ พ่นและเครื่องเครื่องมุ้งขนาดมืดมืดปลายนึงประมาณมืดหาลงมาหรือว่าเขาบอกชื่อจักรซีนะโดยแล้วพอเพ่นเมนพี่น้องเนาะเอากะเดี๋ยวจะค่อยว่ากันเนาะแต่ว่าได้เนาะอันกระเบื้องเนาะได้ได้โอเคโอเคสพี่น้องเลยแต่ว่าขั้นตอนแรกนี่น้องน่องยังก่ออ้ายของไอหน้อยเพิ่นเน่องเล่บ่เพิ่นเอานี่เข้าเอานินเข้าพี่น้องเลย ตางก็ไม่รอดมือมอื่นมือก็จบไปเก็บย่างได้บรรจุบิดมือเราเมื้อนี้เนาะได้เท่านี้พี่นอ้องเออแต่ก็เบ,บิดโพนโพนนึงแหละว่าซั่นเนะาะเฉาพ่นเนี่ยอีกเนี่ยดีนี่ล่ะบ่เนาะมันสิบ่ได้จกหนองอออออเพิ่นบ่บอกจากก้าบอกขุดโลดขนทางเฮ็ดคอกเลยว่าฉันขมาใส่เนาะคนมาใช่พอดีต่างเฮ็ดคองนําเนาะ อสพี่น้องไงเออพี่ล่อลอลกับจ้าจะไปโเอยางแล้วอ่ือนี่ก็องสร้างไปเลยเนาะเป็นเอามาให้ใส่ก่อนโอสิบจุกคอยังไ่ได้บ่นะ่ไ้กเพิ่งีอย่างได้สิบุกคือใจดีแทพพี่น้องไห้สร้างกันเลเนาะเออเออเป็นพี่น้องกันเองใช่เนาะ สดช่วยกันโดยโดยโดยเอา้าเนาะมืึอนี้ก็ได้เรื่องและ้วสะิพี่น้องไงพูดดีพ่อสร้างพันพูดดีกินี่ยันบัทันบัมาแล้วมันคำเลยนะเนาะพี่น้องไงอา่านี่หม่องรับหมองนอนอยู่นี้เนาะนอนอยู่นี่ก่อนถาพี่น้องไงให้เป็นห้องภายห้องมันอยู่บนนี้ห่องงอกขึ้น่านี่ห้อง,อ,งอ้ายห้องนอง นี่นอนไปทั่วนอนไปใช่ใส่ก็ได้เมย์นาองะขี้กับที่แล้วจะพี่กับดิมานจะ้กเออโดยโดยโดยเอาเมื่อกี้กระวจัรมากอะแบบมากกรบป๋อเตียงเพิ่นเดี๋ยวกระวจรสิเอาข้าวต้มขนมมาให้ก่อนแสนอนมีพี่น้องไงว่าต้มกินแรงเด้อไม่ได้เอายางมาซ้ำเมื่อนี้พี่น้องไงโดยน็อตแป๊บหนึ่งจะโอเคพี่น้องไงน็อตะมากรบป๋อเตียงเพิ่นแน่พี่น้องไงเดี๋ยว เผาไปทั้งอื่นอีกน้ำเนาะมาไหวไปไหวพี่น้องเไยได้ข้าวแล้วก็สินำเมื่อส่งข้าวให้ผู้ใหญ่เพิ่นบาดนี่พี่น้องไงพ,อ,งไงพอใจดีเพิ่นบอสงค์ออกน้ำนาะพี่น,อน,อออน,นอ้องเนาะโดยเอ้วเวลาเอาขนมครับนมครับเอามีไว้ต้มกินแรงเด้อวบาชันกับบุญยังของกินมาฝากซ้ำเอาไว้มารอบหนาวรอบในก่อนสิซื้อแนวกินเฉยๆมาให้เด้อโดย,โดยพี่น้องเไงยเออเพิ่นกับเมื่อยบอ เดี <sh od Space> ๋ยวจได้เจ้าสรุปไปโดยใจลลายเด้อโดยเนาะเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยเก่งเนาะอนโดยยกคิความก็ยังบ่ได้ตมอเนาะพี่น้องเอ้ยเอาุนกันอีกซะเนาะเฮือนหลังนี้สิแล้วง่ายหลายซําใดโอ้ดังกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขนาดกงวงแม่นมันก็แบบว่าคือเฮือนของน้องอึ้งเลย ซ้ำกันเลยพี่น้องเลยเพื่อนน้องอื่นกับประมาณนี้เลยแต่ว่าเพิ่นชีเฮ็ดเป็นตลบบ่อหน,นินะเ,เนาะเฮ็ดเบ็ดย่วงขึ้นบ่อบ่ไ,ได้เสมอกันเลยนะเนาะอ๋อเฮ็ดย่วงขึ้นน้อยนึงพอดีประมาณส <c oughs> ิบสิบกว่าเซนเออเดยเห็ดเป็ดเป็นพักเพราะบ่อให้เขียดตะมูเต้นขึ้นเนาะเออโดยเอาจังสั้นมื้อนี้ว่าบัจจลาก่อนเด้อเมือ่อเมื่อไวไปไวแล้วมื้อนี้เ<ม>ดี๋ยวสบายดีได้โรงแรเด้อเดี๋ยวพี่น้องเนียเอาไม่ขึ้นเอ่เนาะ ถ้าให้ียดเจ้าอ่อนคนดินข้าวถ่าเด้อแต่น้มือเด้อโอ้ยเนาะพี่น้องเลยเพื่อนอาเซียไสรรถแก้ดินแก้ดอนกับเพื่อนบ่มาช่วงนี้เนาะลำบากเนี่ยสุดพี่น้องเลยเนาแล้วเพื่นโดนชุบขื้นนี่แหละเด้อเดยอเอ้าจังว่ากันคอยเป็นคอยไปคือหอยไตนี่แหละเนาะแต่มันไตไปเรื่อยๆมันก็สิฮอดเองเนาะพี่น้องเลยเนาะโอ้ยสู้ๆเด้อล่ะเด้อเมื่อปะก่อนเด้อปานี้ ไปแรกไปแรกเนาะไอสร้างเด้อผักให้เพินเน่นแน่พี่น้อง,งเดี๋ยวจังใดเดี๋ยววาจนสีโทมาหาไปไหนเด้อเนาะโดยอ่ะกาโอเคพี่น้องไงน้องมือนี้กลับมาเบิ่งรายละเอียดหรือว่ามาทำสร้างพี่น้องไงเพราะว่าวาจน์ก็บวกเคยเอากระเบื้องจากเถื่อพี่น้องไงเนาะถ้าเป็นสังกะสีนี่วาจนซีเปอร์เมินเองก็ได้เนาะเพียงเนาะเพราะว่าเคยเห็ดหลายหลังอยู่แต่ว่านี่ เป็นกระเบื้องโอ้พี่น้องเลยถือว่าเป็นบ้านดังเลขลังไม้แล้วพี่น้องเลยที่ใส่กระเบื้องเฮ็ดหลังคาเนาะพี่รองเนาะอ่าแกต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อใจดีเด้อพี่น้องเลยเพิ่นบอกประสงค์ออกน้ำเพิ่นว่าอ่าเพิ่นว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างให้น้องแอ๋น้อยอ่าเห็นเลยต้นสงสานบ๊ะสนพี่น้องเลยอ่าเนาะแกขอบบุญขอบคุณขอบมุขขอบใจพอใจดีแล้วพี่น้องเลยขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ พอปรารถนาสิ่งใดเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมคมุ้มสมบัติพัฒนาสาธุพี่น้องเลยเอาวันนี้บ่าอจันท์ขอโตัลาก่อนแล้วเนาะพ่อครับบ่าอจันท์อีคลิปหนะ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันมืดสู่คูสู่คนเด้อเนาะไปก่อนแล้วสบายดีคำเราขึ้นอย่างเอียจนมืดเนาะ